สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่ในเกม eFootball PES 2021 นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมการแข่งขันศึกชิงความเป็นที่ 1 นัดที่ 2 คู่ที่ 2 เจอกันระหว่างใหม่กับเอสนะครับ คู่นี้จะดูเดือดแค่ไหนจะมันแค่ไหนเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในเกมเลยนะครับ โอเคครับ ขออธิบายขั้นต้นนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมสนุกเกมการแข่งขันกับเรานะครับศึกชิงความเป็นที่หนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทิ้งชื่อทิ้งข้อมูลทีมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการแอดรายชื่อกลับนะครับ หลังจากแข่งขันเสร็จในซีซั่น1นะครับ
Blue skies, almost
ทางเราจะเริ่มแข่งขันซีซั่น2ต่อเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทิ้งรายชื่อข้อมูลไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับทันทีนะครับ เพื่อร่วมสนุกในซีซั่น2นะครับ โอเคเริ่มเกมแล้วครับ
Added to a really
ไม่ได้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับ มาที่
raise the level of
วาบิสกา
more than a few decibels. Shirt sleeve
อิเนสตายิงลูกนี้ติดคาร์ลอส ชาวี อิเนสตา
must be amongst the
โรนัลดินโญ่
supporters all over
จ่ายมาที่ชาวี
very special feel.
ชาวีขึ้นมาที่พอสโค พอสโคมาที่เฮกตอร์บีลิน มาที่ชาวี พอสโค
There's a player on this pitch who's hard not
คืนหลังมาที่โอบัก
smiling assassin,
โอบัก
He always
จ่ายมาที่พอสโค
It's mostly true because
เฮกตอร์บีลิน
his superb skill
เซเคมเบล
just
ชาวี เซเคมเบล
different level, infectious.
ซิโก้ ลามอส อิเนสตา ชาวีขึ้นบอลมาสวยๆ มาที่พอสโค พอสโค ลากขึ้นมา พอสโค ดีดมาที่ เอ็มบาเป้ อินเนสตายิงไกลลูกนี้ โอ้โห เทสเตเกนยังเซฟไว้ได้ครับ ทิ้งตัวเซฟไว้ทันครับ ยาวๆ มาที่โรนัลโด โรนัลโดขึ้นหลังไม่ดีครับ เสร็จเอ็มบาเป้ เดลเปโลยิงลูกนี้ โอ้โห เทสเตเกนยังเซฟไว้ได้ครับลูกนี้ยาวๆ อีกครั้งครับมาที่โรนัลโดขึ้นหลังยังไม่ดีครับ เสร็จเอ็มบาเป้ เอ็มบาเป้จ่ายมาที่เดลเปโล เดลเปโลไม่รอช้ายิง ถ้าบินไม่ทันลูกนี้มีสามเหลี่ยมแน่นอนครับ ฝั่งของ
Xavi to take
เอสได้เตะมุมโดยชาวี
not seem important.
ชาวีทำไงครับ
First corner can always set the tone.
ชาวีจะทำยังไง ชาวีโยนเข้ามาลูกนี้มงเฉินเฉินโอ้โห เทสเตเกนยังเซฟไว้ได้ครับ ขึ้นยาวๆเหมือนเดิมครับ เทสเตเกน บาติอุสเมสซี่ เมสซี่จ่าย กระตุกไปนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เซเคเบล คาร์ลอส คาร์ลอสจ่ายติดครับทำยังไง โอ้โห เขายังแก้ตัวไว้ได้ครับ วิ่งทันครับ คาร์ลอสคืนหลังยาวๆไปเลยครับ โอบลัก โอบลัก ฉีกด้านข้างออกมาที่แฮกตอร์บีลินครับจ่ายมาที่พอสโคเข้ากลางมาที่อิเนต้ายังไม่ผ่านโอ้โห แต่เขายังดวงดีครับ เอ็มบัปเป้ เดลเปโลโดนเสียบสกัดไว้ได้โดยที่ มาลดินี่ เลโอเนลเมสซี่แทงเข้ามากลางๆ คืนหลังมาที่ยังติดชาวิ โดดานินโย เดลเปโลมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ โอ้โหเขาได้ฟาวครับลูกนี้โดนสะกิดนิดนึงครับลูกนี้ ลูกตั้งเตะระยะนี้ขอบอกว่า หวังผลได้เลยแน่นอนครับ มาดูภาพช้ากันนะครับโอ้โหเอ็มบัปเป้ดีดหลอกหนึ่งจังหวะครับ ทำให้ได้ฟาวลูกตั้งเตะนะครับ ชาวี่เขาจะทำยังไงครับลูกนี้ เขาจะเป็นคนยิงเองเลยหรือเปล่า หรือเขาจะเปลี่ยนให้คนอื่นมายิงแทนนะครับ เขาเปลี่ยนมาที่โรเบโตคาร์ลอสครับโรเบโตคาร์ลอสจอมยิงเท้าหนักอยู่แล้วครับเขาจะทำยังไงครับซอยขาเข้ามายิงไกลลูกนี้โอ้โห เฉียดไปนิดเดียวครับไม่น่าเชื่อครับ เขายิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกนี้ เฉียดเสานิดเดียวครับเทสเตเกนหมดสิทธิ์เซฟอยู่แล้วครับลูกเมื่อกี้ครับ แต่เขายังยิงดีไม่พอครับเทสเตเกนยาวๆขึ้นมาลูกนี้บาติตูต้ามงให้ที่ตอตติตอตติคืนมายังไม่สวยติดแฮกตอร์บิลินเซโกลามอสแทงเข้ากลางมาที่ชาวี ชาวีแทงเข้ากลางมาอีกทีให้อินเนต้าอินเนต้าขึ้นไปสวยๆให้ที่เอ็มบัปเป้แต่ยังไม่ผ่าน คาร์ลอสขึ้นมาที่โรนัลโดโรนัลโดอินเนต้าเมสซี่ เมสซี่คืนมาที่โรนัลโดโอ้โหกระตุกนิดนึงครับพอสโค เซอร์เคมเบลให้ที่เฮกตอร์เบลิน เฮกตอร์เบลินขึ้นมาสวยๆยาวๆลูกนี้ติดมอรินี่ มาที่บาติตูต้าให้ตอตติตอตติติดคาร์ลอสคาร์ลอสเลี้ยงขึ้นมายาวๆลูกนี้ให้เขาไปที่กลางชาวี พอสโค เฮกตอร์เบลิน มาที่พอสโคทอสโคแทงเข้ามาอิเนต้าคืนไปที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เฮกตอร์เบลินเฮกตอร์เบลินโยนเข้ามาลูกนี้ อินเนต้ายังเก็บไว้ได้ยิงลูกนี้โอ้โหยังติดบล็อกของกองหลัง อินเนสตามาที่อินเนสตาโขกสวนขึ้นมา บาติตูต้าให้โรนัลโดโรนัลโดคืนมาโอ้โหยังเยอะครับเซอร์เคมเบลเก็บไว้ได้ พอลสโคเซอร์เคมเบลขึ้นไปเฮกตอร์เบลิน เฮกตอร์เบลินขึ้นไปยาวๆขึ้นมาที่เจโกรามอสมาที่คาร์ลอสออกข้างไปเก็บไว้ไม่ได้นะครับลูกนี้โอ้โหเขาให้เผื่อเยอะเกินไปนะครับ วาบิสก้าตอตติ ตอตติคืนหลังมายังติดโอ้โห เขายังแก้ตัวไว้ได้ที่มัลดินี่มัลดินี่คืนมายาวๆให้ที่บาติตูต้าบาติตูต้าแทงมาโรนัลโดยิงลูกจอลูกนี้โอ้โหเขาเลือกยิงเสาแรกนะครับ ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูโอบักของทางฝั่งของเอสนะครับเซฟไว้ได้สวยงามจริงๆครับลูกนี้เสาแรกแต่เขายังยิงดีไม่พอครับลูกนี้ เขาไม่น่าเลือกยิงเสาแรกครับ ฝั่งของใหม่ได้เปิดด้วยเมสซี่ครับเมสซี่ขึ้นมาลูกนี้ ยังสกัดไว้ได้แต่ เดจอง โรนัลโดลูกนี้ สองดาบสามดาบเซอร์เคมเบลเก็บไว้ได้ครับเขาทำยังไงครับหวดขึ้นไปแก้ไขสถานการณ์ก่อนครับ อิเนสตาโขกมาที่ ยังติดครับ เซอร์เคมเบล อิเนสตา เดลเปโลขึ้นมาให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้จะหลุดไหมยังไม่หลุดครับ เมสซี่ อิเนสตา โรนัลโด เดจอง ยาวมาที่บาติตุต้า ยังติดพอสโคแก้ไขขึ้นมาได้เดลเปโลเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ทำไงครับ ยังติด ขลุกคลิกกันมาครับโรนัลโด ได้ฟาวครับ ฝั่งของใหม่ได้ฟาวนะครับ เขาเข้ามากระโดดเสียบข้างหลังของฝั่งของใหม่นะครับเอสลูกนี้ ใหม่ได้ขึ้นลูกครับ จ่ายมาที่คาร์ลอส คาร์ลอสมาที่อิเนสตา โรนัลโดคืนมาให้อิเนสตายิงลูกนี้กระตุกว่าไงโอ้โหลูกนี้กระตุกครับแต่ยิงสวยจริงๆครับ เขายิงด้วยเท้าซ้ายครับไม่ได้ดูภาพช้าเลยครับลูกนี้ โอบักขึ้นบอล ยาวๆมาที่เดลเปโลเดลเปโล ยังเก็บบอลไม่ได้คืนมาที่ชาวีชาวีคืนมายังไม่สวยพออินเนสตา แทงขึ้นมาให้โรนัลโดยังไม่ผ่าน พอสโคให้ชาวีชาวีให้มาที่อินเนสตาแทงขึ้นมาให้เซอร์เคมเบลโอ้โหเขาพลิกนิดนึง ขึ้นมาเล่นสูงนะครับมาที่อินเนสตาส่งมาที่โรนัลโดบาติตูต้าพลิกหนึ่งที่ ซิโก้รามอสยังติดอยู่ชาวี ยาวๆแทงขึ้นมายังติดกองหลังของใหม่ เมสซี่ให้ที่อินเนสตาอินเนสตาแทงขึ้นมาบาติตูต้าแทงขึ้นมาติดเฮกตอร์บีลินชาวี พลิกตัวกลับมาหนึ่งที่จ่ายมาที่โรนัลดินโญ่แทงขึ้นมาให้ที่เดลเปโล เอ็มบัปเป้คืนหลังไปที่พอสโก อินเนสตาอินเนสตามาที่เอ็มบัปเป้พลิกหนึ่งที่ยังยิงไม่ผ่านมาที่อินเนสตาแทงยาวขึ้นมาหมดเวลาการแข่งขันภายในครึ่งแรกนะครับ ดุเดือดมากครับ ยังยิงกันไม่ได้เลยทั้งคู่นะครับ มาดูรายชื่อนักเตะกันนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนตัวลงมาหรือเปล่านะครับในภายในครึ่งหลังนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับเขากดเริ่มเกมเลยโอเค เรามาต่อกันที่ครึ่งหลังเลยนะครับว่าใครจะเป็นยังไงออกหัวหรือก้อยนะครับ เอ็มบัปเป้เขี่ยให้อินเนสตา
Maintained, so
อินเนสตามาที่
to what's to come.
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาที่เดลเปโลเดลเปโลมาที่โรนัลดินโญ่
Score here.
โรนัลดินโญ่มาที่เดลเปโลเดลเปโลล็อกหนึ่งที
Already
ล็อกสองทีล็อกสามทียิงลูกนี้ว่าไง
back.
go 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 ครับเดลเปโลล็อกเข้าเท้าขวาครับ ปั่นเข้าไปโค้งๆนิ่มๆครับลูกนี้เขายิงได้สวยมากครับ มาดูภาพช้าอีกหนึ่งทีครับ เดลเปโลล็อกหนึ่งทีล็อกสองทีล็อกสามทีปั่นโค้งๆยิงลูกนี้ได้อย่างสวยงามหยดย้อยจริงๆครับ มาดูภาพช้าอีกหนึ่งทีครับ มาดูครับล็อกหนึ่งทีล็อกสองทีล็อกสามทีเข้าเท้าขวาปั่นโค้งๆลูกนี้ครับ โอ้โห สวยงามหยดย้อยจริงๆครับ เขายิงไปได้อย่างสุดยอดจริง ๆ ครับ ลูกนี้ไม่น่าเชื่อเลยครับ โอ้โห ฝั่งของเอสขึ้นนำแล้วครับ เปิดมา 3 นาทีแรกครึ่งหลังเขายิงไปแล้วครับ 1-0 ครับ มันแน่นอนครับคู่นี้ครับ มาที่โรนัลโดโรนัลโดยาวมาที่บาติสตูต้าโอ้โห ยังไม่ถึงครับ ลามอสสกัดไว้ได้ครับลูกนี้ลามอสมาให้อินเนต้าอินเนต้ามาที่โรนัลดินโยโรนัลดินโยมาที่เดลเปโลเดลเปโลทำยังไงครับ เดลเปโลขึ้นหลังมานิดนึงคาร์ลอสเดลเปโลมาที่โรนัลดินโยโรนัลดินโยทำยังไงครับโรนัลดินโยกระชากขึ้นมา fake shot หนึ่งที่โรนัลดินโยโอ้โห ติดสกัดไว้ได้ครับ ชาบี้ยังได้อยู่ครับ ยาวๆขึ้นมาครับ cross ขึ้นมาโอ้โห ออกหลังไปครับ เป็นลูกตั้งเตะของฝั่งใหม่นะครับ เขาจะทำยังไงครับ แก้เกมยังไง เขาจะสวนกลับยังไงนะครับเตเกนยาวๆขึ้นไปครับ ยาวขึ้นมาที่บาติตูต้ายังติดชาวีโรนัลดินโยมาที่เมสซี่ของฝั่งของใหม่นะครับ อินเนสตา
Iniesta.
บาติตูต้าโรนัลโดแทงมายังไม่ผ่านแชมเบลนะครับ มาที่คาร์ลอส
A better final ball. Look, the
โรนัลดินโยอินเนสตา
but if only
เซอร์แคมเบล
pass could have completed its journey.
อินเนสตาฝั่งของใหม่นะครับ โรนัลโดยังไม่ผ่านลามอสครับ ลามอสยาวๆขึ้นมาลูกนี้ทำไงครับ ลามอสโอ้โหโดนมงคืนให้ผู้รักษาประตูนะครับ ลูกนี้เหมือนเขาจะเล่นรัดกุมมากขึ้นนะครับ ฝั่งของใหม่
Poor
มาให้ที่วานบิสก้า วานบิสก้าทำไงครับ เดจอง เดจองมาที่เมสซี่ เมสซี่ออกไปที่ตอตติ ติดสกัดครับ ตอตติยังเก็บบอลคืนไว้ได้
Hoists it forward.
มาที่เดจองคืนหลังเลยครับ ยาวๆลูกนี้
As soon as they gave it away.
ยังกระตุกเหมือนเดิมนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ มาที่เมสซี่ เมสซี่แทงทะลุช่องมาให้อินเนต้า อินเนต้ามาที่บาติตูต้า บาติตูต้าล็อกหนึ่งที่ยังติดสกัดชาวีของฝั่งของเอสนะครับ ยาวๆขึ้นมาให้เดลเปโล
They have to take now, Peter.
มาทิอุสสกัดไว้ได้ครับบานบิสก้ายาวๆขึ้นมาเหมือนกันครับ บาติตูต้าโอ้โห ฝั่งของเอสยังรัดกุมอยู่นะครับ โอบักสาดขึ้นมาลูกนี้ ยาวมาทำยังไงครับ อินเนสตา อินเนสตายังไม่เล่นบอลครับ มาทิอุส จ่ายมาที่เมสซี่ โรนัลโดครับแทงมาให้ที่บาติตูต้ายังไม่ผ่านเซอร์แคมเบลครับ
To play it through.
อินเนสตา
That just required a bit more
โรนัลดินโญ่
to reach its target.
ชาวีแทงขึ้นมาลูกนี้ยังไม่ผ่านมาลดินี่ครับ เมสซี่อินเนสตาแทงขึ้นมาบาติตูต้าคืนหลังมาให้ กลับคืนมาพลาดแล้วครับเดลเปโลแทงมาให้เอ็มบัปเป้ลูกนี้โอ้โหยังสกัดไว้ได้ครับฝั่งของใหม่ครับ คาร์ลอสขึ้นมาให้อินเนสตากระตุกเหมือนเดิมครับขอโทษขออภัยด้วย โรนัลโด บาติตูต้าโอ้โหโดนลามอสสกัดไว้ได้เสร็จเมสซี่ยังกระตุกเหมือนเดิมครับชาวี
Forward it goes.
เดลเปโลแทงมาลูกนี้ยังเสร็จคาร์ลอสครับ ขึ้นบอลมาใหม่ที่อินเนสตา เลโอเนลเมสซี่ โรนัลโดไปที่บาติตูต้าลูกนี้ เมสซี่แทงมาที่บาติตูต้าทำยังไงครับหวดลูกนี้วืดไปตอติบาติตูต้าคลุกกิกแล้วครับบาติตูต้าจับบอลได้หนึ่งจังหวะยิงลูกนี้โอ้โห ผู้รักษาประตูโอบักยังเซฟไว้ได้สวยงามครับลูกนี้เขาว่าเสาแรกไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเขายืนรออยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับดูลูกนี้ครับภาพช้าหนึ่งที่ยิงโอ้โห บินได้สวยงามจริงๆเลยนะครับผู้รักษาประตูฝั่งของเอสนะครับ เขาสะใจมากเลยครับเขาเซฟได้ลูกนี้ครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับ เมสซี่จะเป็นคนเปิดลูกโอ้โห เปิดยาวๆมาที่โอ้โหเปิดเหมือนขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยครับลูกนี้
Keep calm and carry on.
เป็นฝ่ายของเอสได้ทุ่มครับ
In a nutshell now.
พอสโคทุ่มมาให้ที่เซอร์แคมเบลโยนยาวๆมาลูกนี้ ยังสกัดไม่ได้แต่เดลเปโลยังเก็บบอลไม่ได้มาที่เอ็มบัปเป้หลุดเดี่ยวมาแล้วครับเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้โหยิงไปไหนไม่รู้เลยครับลูกนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับเรามาดูภาพช้ากันอีกหนึ่งทีครับหลุดเดี่ยวมากระชากเข้ามาเอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหลูกนี้ เขาไม่น่าพลาดไปเลยนะครับลูกนี้น่าเสียดายจริงๆครับหาโอกาสยากครับหลุดเดี่ยวครับ แทเตเกนยาวขึ้นมาลูกนี้บาติตูต้ามงคืนให้เมสซี่บาติตูต้าแทงมาลูกนี้ ยังติดครับ คาร์ลอส มาที่เดี๋ยวจองยังสกัดไว้ได้เมสซี่ บาติตูต้ามาที่โรนัลโดทำไงครับพลิกหนึ่งที่โรนัลโดพลิกสองที่ยิงติดบล็อกครับ บาติตูต้าทำไงครับมงมาที่โรนัลโดโล่งๆเลยครับโอ้โห ลูกนี้ เหมือนง่ายมากเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตูออกไปไม่ถึงครับลูกนี้โอ้โห บาติตูต้าโรนัลโด บาติตูต้าแฮตทริกครับโรนัลโดยิง ยังไม่มีผู้รักษาประตูเลยครับยิงสวยๆครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูออกมาไม่ถึงครับ ต้องชมบาติตูต้าด้วยครับหม่งขึ้นมาให้ได้อย่างสวยงามจริงๆ มาดูภาพช้าครับ ผู้รักษาประตูออกไปโอ้โห ไม่ถึงเลยครับ โรนัลโดจับได้ยิงแบบนิ่มๆ โอ้โห โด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 จริงๆครับ เนี่ยท่า CR7 ของเขาครับท่ารอเลยครับ เริ่มมันแล้วครับคู่นี้ครับ เปิดเกม1-1แล้วครับ นาทีที่ 81 ครับ
Made things interesting.
ชาวี
Well, that goal just serves
พอลสโค
momentum and psychological.
เอ็มบัปเบ้ล็อกแล้วครับ เอ็มบัปเบ้หลุดแล้วครับ เอ็มบัปเบ้จ่ายสวยๆ โอ้โห แทสเตเกนล้มตัวรับไว้ได้ครับ ยาวๆขึ้นมาจะสวนแล้วครับ มาที่อินเนสตา อินเนสตาโอ้โห ยังติดครับ คุกคลิกไปมาสเกมเบล ชาวี ชาวียาวมาที่โรนัลดินโญ่เดจองเก็บไว้ได้ เดจองสตุดนิดนึงตอตติ ตอตติสกัดไว้ได้สวยงาม ยังเสร็จเซคัมเบลมาที่โอบลัก ยาวขึ้นมาเสร็จเลโอเนลเมสซี่เก็บได้ไหม ยังไม่ได้ครับ เอ็มบัปเบ้เก็บแล้วครับ เอ็มบัปเบ้แทงมา โอ้โห เหมือนไม่รู้กันครับลูกนี้ครับ ชาวี ชาวีแทงมายังติดอยู่ครับโรเบโตคาร์ลอส อินเนสตา
Scholes
โอ้โห ฟาวครับ
concede a free kick for that.
คาร์ลอสเป็นผู้ตั้งเตะลูกครับ
To thread it through.
ชาวี
Well, both sides
ชาวีมาที่อินเนสตา
for a draw.
โรนัลดินโญ่แทงมาสวยมากครับลูกนี้ครับ เดลเปโล เดลเปโล เอ็มบัปเบ้ เอ็มบัปเบ้ไม่เอาฟาวด้วยครับ พอสโคครับ ลากขึ้นมาครับ เขาจะโยนไหมครับ ลากขึ้นมาโยนลูกนี้ยิง โอ้โห ยังติดครับ พอสโคคืนมายาวๆครับ หมดเวลาการแข่งขันครับลูกนี้ โอ้โห อ๋อ ล้ำหน้าก่อนแล้วครับ ล้ำหน้าครับลูกนี้ครับ น่าเสียดายจริงๆครับ เวลายังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกนิดๆหน่อยๆครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีน่าจะหมดแล้วครับ สาดยาวๆขึ้นมาลูกนี้ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันไปพอดีแล้วนะครับ โอ้โห เสมอกันไปด้วยสกอร์1-1พอดีเลยครับ เอาละครับ หลังจากจบ2เกมแรกผมจะสรุปตารางคะแนนให้ดูดังนี้นะครับ โอแข่ง2นัดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมี6คะแนนเต็มนะครับ ชนะรวดนะครับ มาดูอันดับ2กันนะครับ ใหม่แข่ง2นัดมี2คะแนนครับ เสมอทั้ง2นัดเลยนะครับ มาดูอันดับ3นะครับ ต้นแข่ง2นัดมี1คะแนนนะครับ มาดูอันดับ4นะครับ อันดับ4ก็อันดับ3ร่วมนะครับ แข่ง2นัดมี1คะแนนเหมือนกันนะครับ เอสกับต้นที่3ร่วมเท่ากันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมการแข่งขันในนัดนี้ มีความคิดเห็นกันยังไงฝากทุกคนติชมไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ